สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวความรู้สึกหลังดู Fantastic Four กันดีกว่าครับ โดยคลิปนี้เองเนี่ยนะครับผมจะเป็นการระบายความรู้สึกแล้วก็พูดถึงประเด็นต่างๆ ที่ตัวของผมเนี่ยชอบแล้วก็ไม่ชอบหนังเรื่องนี้นะครับ แน่นอนนะครับผมมันอาจจะไม่ได้ตรงครับทุกคนบางคนอาจจะชอบมากๆ บางคนอาจจะดูแล้วไม่ชอบเลย บางคนอาจจะดูแล้วกลางๆ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับผมมันแล้วแต่บุคคลแล้วแต่สถานการณ์ณตอนนั้นของแต่ละคนแล้วแต่ความคิดความชอบ เพราะความชอบของคนเราเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆถูกไหมนะครับ เราไม่ว่ากันนะครับผมแต่อ่ะมาลองฟังความคิดของผมดูว่าผมชอบไม่ชอบอะไรยังไง และแน่นอนนะครับผมคลิปนี้มี spoil เนื้อหาในหนัง เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่ได้ดูมาแล้วก็แนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนเลยนะครับ ถ้าคุณกลัวโดน spoil และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มฟังกันเลยนะครับผมว่าในเรื่องราว Fantastic Four มันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วเราชอบไม่ชอบมันยังไง อย่างแรกเลยผมขอพูดถึงข้อดีของมันก่อนนะครับผม ถ้ามองในมุมของข้อดีเองเนี่ยหนังเรื่องนี้นะครับผมอย่างแรกเลยก็คือดีไซน์ทำได้สวยแล้วก็แปลกตานะครับ คือมีเอกลักษณ์มีความ unique มากๆ กับสไตล์ retro futuristic นะครับผมตรงนี้เองเนี่ยไม่เหมือนหนังเรื่องไหนนะครับผมแล้วก็ทำออกมาได้สวยโดดเด่นก็คือดีไซน์เนี่ยผ่านเลยนะครับ sound อะไรต่างๆเนี่ยก็เข้ากับทางฝั่งของหนังด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องดีไซน์เนี่ยเรารวมไปถึงทั้งดีไซน์ prop หนังสถานที่และรวมไปถึงเสียงไปด้วยเลยนะครับผมถือว่าทำได้ดี จากนั้นนะครับในเรื่องที่ 2 เองเนี่ยผมรู้สึกว่านักแสดงเนี่ยก็ช่วยแบกหนังเรื่องนี้มากๆเลยนะครับเด่นสุดเลยเนี่ยคงเป็นวาเนสซ่าเคอร์บี้ที่รับบทเป็นตัวของซูสตอมนะครับผมและคนที่เด่นรองลงมาเนี่ยก็คงจะเป็นเปโดรปาสกาลที่มารับบทเป็นรีดริชาร์ดส่วนคนอื่นๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เด่นอะไรมาก อย่างตัวของจอห์นนี่สตอมเองเนี่ยก็มีบทเยอะนะครับผมแต่รู้สึกว่ามันยังไม่ได้ touching ไปสู่ประเด็นหลักของหนังเท่าไหร่มันเหมือนเป็นพล็อตเนื้อเรื่องเสริม มันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามัน touching อะไรมากเท่าไหร่ แล้วก็เนื้อเรื่องของจอห์นนี่เองอ่ะจู่ๆมึงจะแบบว่าไปปิ๊งตัวของชาลาบาวอย่างเงี้ยมันแบบมันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่อ่ะผมเลยไม่ได้รู้สึกถึงความเชื่อมโยงเชื่อมต่ออะไรกับจอห์นนี่มากนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้โฟกัสไปที่ความเป็นพ่อเป็นแม่ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับตัวของเวเนซ่าเคอร์บี้แล้วก็เปโดรปาสกาลเนี่ยเป็นตัว the แบกของหนังเลยนะครับผมอันนี้ข้อที่ 2 ข้อดีก็คือนักแสดงเล่นได้ดี แต่แบบเอาดีสุดๆจริงๆเนี่ยแบบ 10 เต็มนะผมให้เวเนซ่าเคอร์บี้ตัวของเปโดรปาสกาลอาจจะให้อยู่ที่สัก 8 เต็ม 10 แล้วกันนะครับอันนี้แล้วแต่คนนะครับผมแต่ผมเนี่ยให้เปโดรปาสกาลอยู่ที่ 8 จากนั้นนะครับผมเรื่องต่อมา ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันแปลกใหม่มากครับและการจะเดาเนื้อเรื่องเนี่ยทำได้ยากมากๆนะครับผมคือแบบว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อแบบผมพยายามจะเดาอยู่หลายรอบนะแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับผมแบบว่าเดาผิดตลอดเลยอะไรแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกแบบ เฮ้ยมันจะเป็นยังไงต่อวะ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราทั้งเครียดไปด้วย แล้วก็ลุ้นไปด้วยในเวลาเดียวกัน มันเจ๋งมากในเรื่องตรงนี้ แล้วก็ธีมของหนังเองเป็นข้อที่4นะครับผม การดำเนินเรื่องที่คาดเดาไม่ได้เป็นข้อ 3 ข้อ 4 คือธีมของเรื่องที่เอาหนังฮีโร่เนี่ยมาผสมกับหนังวันสิ้นโลกอ่ะ คือมันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นหนังฮีโร่สู้กับตัวร้าย แต่เป็นหนังฮีโร่ที่พยายามจะช่วยโลกจากการพังพินาศของภัยพิบัติที่ใหญ่ยิ่งกว่าตัวเอง แต่ว่ามันก็มีราคาที่ต้องจ่ายไง มีแบบว่าราคาก็คือถ้าจะยอมให้แบบโลกรอดชีวิตง่ายๆเลยเนี่ย ก็คือยอมเสียลูกตัวเองไป ตรงนี้ก็คือแบบเป็น choice หนังที่รู้สึกว่าแปลกใหม่ แล้วก็ไม่ซ้ำใคร แล้วก็ทำออกมาได้ดีในหลายๆส่วน อันนี้4ข้อดีหลักๆเลยนะครับผมของหนังเรื่องนี้ที่ผมชอบ ส่วนฉากที่ชอบเนี่ยนะครับ ชอบฉากที่แบบทั่วโลกรวมใจกันในการสร้างแกนวาร์ปขึ้นมา ฉากในตอนที่แบบรู้ข่าวว่ามีตัวของแฟรงคลินริชาร์ดแล้วอะแล้วก็แบบพยายามจะเตรียมตึกแบ็กสเตอร์เนี่ยให้แบบว่าเป็นที่ที่แฟรงกินจะโตมาอย่างดี ตรงนี้มันแบบว่ามันสื่อให้เห็นว่าทั้งสองคนอะรักลูกมากขนาดไหน แล้วก็ตั้งใจที่จะแบบดูแลลูกคนนี้ขนาดไหน แต่พอมาเจอกาแล็กตัสว่าแบบงั้นกูขอลูกมึงหน่อยดิ มันเลยแบบเป็นเหมือนเป็น choice ที่แบบว่ามันทำให้เราเครียดตามไปด้วย แล้วเรารู้สึกถึงความเป็นแม่เป็นพ่อของตัวละครไปด้วยอะหรือแบบอย่างตอนที่วานเนซ่าเคอร์บี้อย่างเงี้ยแบบซูสตอร์มอะเฮ้ยได้ยินลีดพูดเรื่องแบบ choice ที่แบบพูดถึงจริยธรรม ซึ่งมันก็แปลง่ายๆอ่ะว่าลีดเองก็คิดถึงการที่จะเอาแฟรงกินไปแลกเพื่อทำให้โลกเนี่ยถูกละเว้นโดยกาแล็กตัสด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วลีดก็ยอมรับว่าตัวของเขาเนี่ยมีหน้าที่ในการคิดเรื่องที่มันเลวร้ายที่สุด และหาวิธีป้องกันเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้น ตรงเนี้ยมันเป็น dynamic ที่ดีมากๆของการเป็นพ่อเป็นแม่คนรู้สึกว่าเนี่ยคือจุดแข็งจริงๆของหนังเรื่องนี้นะครับก็คือมี2เรื่องไอการที่ทั่วโลกรวมใจในการที่จะแบบทำให้ภัยพิบัติมันผ่านพ้นไปได้อะกับไอเนี่ยความรักที่แบบพ่อกับแม่มีต่อลูกเนี่ยเป็น2ประเด็นที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันดีนะครับจากนั้นเองจุดที่ไม่ดีของหนังเรื่องนี้ล่ะ1เลยนะครับผมเด่นที่สุดเลยก็คือฉากแอคชั่นน้อยแล้วก็ใช้ตัวละคร Fantastic Four เนี่ยผมรู้สึกว่าใช้ไม่ค่อยคุ้มมันรู้สึกจะมีความเป็นทีมแบบเต็มๆแล้วทุกคนก็ฟังลีดหมดเลยนะครับผมคือแบบว่าทำให้เราไม่ค่อยได้เห็นสิทธิ์เสียงของตัวละครอื่นๆนะอาจจะมีจอห์นนี่นิดหน่อยนะครับผมเพื่อทำให้เห็นว่าจอห์นนี่ก็มีสิทธิ์มีเสียงแต่โดยรวมเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าทุกคนแม่งฟังลีดหมดอย่างเดียวแล้วก็ฉากต่อสู้เองอ่ะมันไม่ได้เห็นพลังของความเป็น Fantastic Four อ่ะมันเห็นแต่การใช้สมองมันมีคำพูดซะเยอะมากกว่านะครับผมแบบว่าเราไม่ได้เห็นการใช้พลังที่โดดเด่นออกมาของสักตัวละครเดียวเลยนะครับจอห์นนี่เนี่ยอาจจะมีช็อตโชว์เยอะที่สุดแต่โดยรวมแล้วอ่ะมันก็ยังไม่ได้ทำให้เรารู้สึกถึงพลังในแต่ละคนของ Fantastic Four อันนี้คือจุดข้อด้อยเลยอาจจะเป็นด้วยฉากแอคชั่นน้อยด้วยทำให้ความเป็นพลังของ Fantastic Four ในแต่ละคนนะมันหายไปหมดเลยนะครับผมแบบเบนกริมอย่างเงี้ยมันแบบแทบจะไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับตัวของเขาเลยแล้วก็ไม่ได้เห็นพลังอะไรของเขามากมายด้วยคือมึงแบบโคตรตัวประกอบอะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอันนี้ไปให้เป็น2ข้อเลยนะครับก็คือ1ฉากแอคชั่นน้อย 2 ไม่รู้สึกถึงอัตลักษณ์ของแต่ละคนใน Fantastic Four ที่มันมีพลังแต่มันไม่ได้ฉายออกมาโดดเด่น จากนั้นนะครับผมข้อที่3เนี่ยมันจริงๆมันพ่วงกับข้อแรกนั่นแหละฉากแอคชั่นน้อย สิ่งที่มาแทนฉากแอคชั่นก็คือฉากคุย ซึ่งฉากคุยอะเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ฉากคุยหลายๆอันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันตัดออกไปก็ได้อะคือบางอันอะใส่มาดีแล้ว แต่บางอันก็ไม่เข้าใจว่าจะใส่มาทำไมนะครับผมแบบว่ามันไม่ได้เพิ่ม tension อะไรให้กับเรื่องขนาดนั้น แล้วก็ข้อ4เนี่ยนะครับผมมันมาจากการที่ว่าตัวของหนังเองเนี่ยเฮ้ยมันเครียดถูกป่ะมันไม่ได้เป็นหนังตลกอ่ะมันเป็นหนังที่ว่าเราจะหาทางให้โลกรอดพ้นยังไงแล้วมันเดาไม่ได้นะครับผมมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกเครียดไปกับมันมากๆด้วย ดูจบมาเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้ปลดปล่อย tension ความเครียดตรงนั้นออกไปอ่ะคือแม้ว่าจะจบได้หาทางจบแบบ happy ending ได้แต่ tension ความเครียดตรงนั้นมันยังอยู่อันนี้ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ผมดูออกมาแล้วว่าโอ้โหปวดขมับเลยครับผมก็คือแบบเหมือนเราลุ้นไปกับมันมาก ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นข้อดีไปด้วยเหมือนกันว่าโอ้โหเราอินไปกับหนังเหลือเกินนะว่ามึงจะรอดยังไงว่ามันตื่นเต้นมากในช็อตสุดท้ายมันแบบ มึงเอายังไงวะเดี๋ยวมันมีอันนู่นมาอันนี้มาเฮ้ยเดี๋ยวมันกลับมาแผนนี้ไม่สำเร็จนู่นนี่นั่นมันแบบ มันลุ้นจนแบบมันเครียดอะแล้วมันไม่ได้ปล่อย tension ตรงนั้นออกมานะครับมันก็เลยทำให้มันยังมีความเครียดสะสมค่อนข้างเยอะอันนี้ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ตัวผมเป็นแล้วก็สิ่งต่อมาเนี่ยนะครับผมก็คือไหนๆหนังเรื่องนี้มันก็จะนำไปสู่ Avenger 5 อยู่แล้วอะถึงแม้ว่าโอเคตอนแรกหนังเรื่องนี้เราจะไป Avenger 5 เลยถูกป่ะถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ควรจะเกิดเรื่องของ Doctor Doom มามากกว่านี้ แต่อันนี้มี Spider-Man มากั้นแล้วแต่ผมรู้สึกว่าพอเราดูหนังเรื่องนี้ เรารู้สึกว่ามันเป็นหนังที่เป็นจักรวาลแยกออกมาไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความอะไรเป็น MCU เท่าไหร่เลยครับผมแล้วแบบว่าผมรู้สึกว่าคนดูหลายๆคนเนี่ยเขาคาดหวังอะว่าเราจะไปดูสิ่งที่จะเชื่อมไปยัง Avenger 5 เฮ้ยอยากเห็น Doctor Doom ว่ะอะไรแบบนี้นะครับผมมันน่าจะแบบ มีให้เราเห็นสักหน่อยหรือว่าให้แบบว่า Doctor Doom มีบทส่วนร่วมกับเราบ้างอะแบบว่าให้แบบไหนๆมึงก็เก่งเหมือนกันแล้วมึงมาช่วยคิดวิธีทำให้โลกรอดพ้นจากกาแล็กตัสหน่อยดิอะไรแบบเนี้ยอันนี้มันโผล่มาแค่ใน end credit แบบแวบเดียวอะคืออยากให้มันมาแบบ เกริ่นปูตัวละครด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เกิดเลยผมก็เป็นห่วงเหมือนกันนะว่าอเวนเจอร์มันจะออกมาเป็นยังไงแต่โดยรวมแล้วเนี่ยอันหนังก็ถือออกมาว่าไม่ได้แย่นะครับผมทำออกมาได้โอเคเลยมีความแปลกใหม่โหดึงเครียดได้สุดๆนะครับผมแล้วก็ภาพสวยฉากแอคชั่นน้อยไปหน่อยแล้วก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับที่หลายๆคนคาดหวังเอาไว้แล้วก็มีความเป็น MCU ค่อนข้างน้อยนะครับที่จะไปเชื่อมกับหนังเรื่องอื่นตรงนี้เองเนี่ยโดยรวมแล้วอ่ะผมก็รู้สึกว่ามันแปลกใหม่ดีแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นยอดเยี่ยมนะครับผมก็เลยให้คะแนนหนังเรื่องนี้อยู่ที่ 7.5 คะแนนนั่นเองนะครับผมคือผมรู้สึกว่าแค่มึงเอา Doctor Doom มาช่วยคิดกับแผนด้วยแล้ว Doctor Doom ถูกปัดตกหรืออะไรไปอ่ะมันจะเพิ่มคะแนนให้หนังได้อีกแบบแต้มหนึ่งไปฟรีๆเลยนะครับผมกับแบบ fan service อ่ะคือมันน่าจะแบบมี fan service ซะหน่อยนะครับผมโดยรวมแล้วผมให้อยู่ที่ 7.5 นะครับถ้ามีฉากแอคชั่นเยอะกว่านี้อีกหน่อยมี fan service อีกหน่อยหนังเรื่องนี้สามารถไปอยู่ที่ 9 หรือ 10 ได้ไม่ยากเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่คนอื่นจะคิดยังไง แต่ผมคิดแบบนี้ตอนนี้ให้อยู่ที่ 7.5 คะแนนนะครับ กับ Fantastic Four ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไป ก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้กระผมขอลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ